โอเคค่ะโมนาจะทำการทดลองอะไรคะ
ในนี้
โอเคเอามา อ๋อ อ๋อ
ไว้
โอเคค่ะโมนาเรียงก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่งหนูจะเรียกเป็นหลายสีเลย
โอเคค่ะ สีเขียวเรียงค่ะ อ๋อสี เหลืองเรียงค่ะ สีส้มเรียงค่ะ อันนี้จะทำเป็นตัวหนอนเหรอคะ หรือทำเป็นตัวอะไรคะลูก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วหนูจะทำยังไงต่อ
เดี๋ยวนะ มันจะครบไหมเนี่ยเอานี่ก่อน
ค่ะ อ๋อออกด้วย เหรอ อ๋อหนูทำให้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ
ไว้
ไว้ มาแล้ว จ้า โอเคค่ะใกล้เสร็จยังคะ
ยัง
ว้าวลุ้นเลยลุ้นเลย สีเขียวมาใส่ เหลืองค่ะ เขียวค่ะ ส้มค่ะ ชมพูค่ะ
อีก3 อัน
อีก3อันนะคะ เหลืองค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะแล้วทำไงต่อ
ถ้าใครกินให้หน่อย
ใครกินให้หน่อยค่ะพี่มิวกินค่ะ
หนูแปรงฟันแล้ว
หนูแปรงฟันแล้วค่ะพี่มิวกินได้ค่ะ พี่มิวหม่ำเลยนะคะ ต่อไปนะคะโมนาก็จะเอาน้ำนะคะที่มีนะคะแล้วโมนาทำยังไงต่อคะ โอ้ ล้นเลยล้นเลย แล้วก็เทเข้าไปค่ะ เท
ไว้
เข้าไป ว้าวละลายแล้ว ไงต่อคะ
นี่ไงมัน
ตอนนี้น้ำกำลังละลายนะคะ ละลายเป็นสีต่างๆเลย ละลายเป็นสีเขียวละลายเป็นสีเหลืองแล้วก็ละลายเป็นสีส้ม ละลายเป็นสีชมพูแล้วน้องโมนาก็เทน้ำลงไปอีกรอบหนึ่ง น้องโมนากำลังดูนะคะ แล้วตอนนี้น้ำมันก็ละลาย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  ว้าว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  ละลายเป็นสีต่างๆค่ะ โอ้โห
นะ
ละลายออกไปหมดเลย
ไม่ถ่ายวิดีโอ
แล้วยังไงต่อคะลูก เมื่อมันละลายออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงต่อคะ
มันก็จะเป็นรูปเหมือนของหวานอะที่มันเป็นอันเนี้ย
มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเหรอคะ แล้วมันก็ละลาย โอ้ มันเป็นสีเรนโบว์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันก็เป็นสีเรนโบว์นะคะท่านผู้ชม ฟูฟูฟู เรนโบว์แล้ว ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือจบคลิปแล้วยังคะลูก ถือว่าจบคลิปหรือยังคะ อ๋อมีการพลิก โอ้โห น้องโมนาพลิกแล้วค่ะ ตอนนี้พลิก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 
มือ
พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้มือปุ้มๆของน้องโมนานะคะ โอ้ย จากสีต่างๆ มันก็จะเป็นสี ขาว เห็นเปล่า สีขาว นี่ไง นี่ไง พี่มิวเห็นปะ เห็นไหมมันเป็นสีขาวๆเลย เยี่ยม ว้าว <laughs> อ้าว เรนโบว์หายไปหมดเลย โอเคค่ะ
ความเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นผลงานของน้องโมนานะคะ จากสีต่างๆ ในขนมหวาน ตอนนี้เป็นสีขาวหมดเลย
เฮ้ย หนูทำเป็นรูปหัวใจ
หนูทำเป็นรูปหัวใจ
น่าจบคลิป
โอเคค่ะ
จบคลิป
ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ Good night บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์